อัปเดตเกี่ยวกับคดีเหรอครับ ในส่วนของตัวผมนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนทุกวันนี้ก็ ยังเงียบอยู่ในส่วนของตัวเองก็ได้ชี้แจงส่งคำชี้แจงกับทาง DSI เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราในทำในหน้าที่ในส่วนของเราไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จบถ้วนครบกระบวนความแต่ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ DSI เขาจะว่ายังไงเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้เขายังเงียบอยู่ ผมก็คงจะ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะทำหนังสือ ทวงถาม ว่าจะจัดการยังไงต่อ เพราะว่า มันหมายถึงว่าการดำเนินชีวิตของเรา ในสิ่งที่เราได้ทำตามกระบวนการทุกอย่างตามขั้นตอนทุกอย่างไปแล้วเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนฮะเราชัดเจนไปแล้วก็อยู่ตรงที่เขาว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่กับเราแค่นั้นเองครับมันมีผลกระทบกับเราบ้างก็คือก็ตรงที่ว่า คือในวันที่ผมแถลงข่าวไปแล้วเนี่ย บางสังกัด เขาก็เข้าใจ แล้วก็ผมก็ทำงานได้ตามปกติ แต่ บางต้นสังกัดเขาก็ต้องการคำเอกสารยืนยันอย่างชัดเจนว่ามันออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ผมก็มีความรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ในส่วนของเราได้อย่างชัดเจนแล้ว แต่ในความชัดเจนที่ตรงที่ต้นสังกัดเขาต้องการเนี่ย มันไม่ใช่จากเราละมันเป็นของหน่วยงานราชการก็ต้องปล่อยให้เขาแสดงความชัดเจนออกมา ซึ่งผมก็ทำหน้าที่ของผมได้ ผมถือว่าทำหน้าที่ของประชาชนที่ดีได้สมบูรณ์แล้ว มันอยู่ตรงที่หน่วยงานของราชการว่าจะทำหน้าที่ของเขา ยังไงต่อไป มีความชัดเจนแค่ไหน ซึ่งผมว่า ก็อย่างที่ถามว่าจะปล่อยมันเงียบๆดีไหมเงียบๆแล้วยังไงอ่ะ ถูกไหมฮะเพราะว่าเราชัดเจน ถ้าชัดเจนกับเรา เราก็ชัดเจนกลับ ในเมื่อเราชัดเจนกลับแล้วก็ อยากให้ชัดเจนกับเราออกมาเหมือนกัน มันจะได้เขาเรียกว่าเคลียร์ให้มันจบไปทีละปัญหานะแฟร์ๆกันครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ถือว่างานก็กลับมาไม่100%เหมือนเดิมอ่ะถ้าถามตรงๆแล้วก็ถึงวันนี้
มันเป็นเรื่องปกติแหละครับ คือ ผมมีอยู่ต้นสังกัดเดียวแหละ ที่ เขา ถามว่ามีผลกระทบไหมมันก็มีผลกระทบกับละคร หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เขาก็ใช้คำว่าเขาต้องการเอกสารที่มันชัดเจนในเรื่องของการชี้แจง ซึ่งถามว่ามันกระทบไหมมันก็กระทบในระดับหนึ่งแต่ว่าเราถึงกับ แย่เลยไหมขาดงานเลยไหมก็ไม่อะครับ ผมก็ยังทำงานของผมได้อย่างเต็มที่